จากที่อุบลเดี๋ยวเราไปดูที่ลพบุรีกันหน่อยนะครับ จังหวัดลพบุรีเองเนี่ยเขาก็มีบรรยากาศเทศกาลกินเจที่คึกคักเช่นเดียวกันครับ โดยเฉพาะตามร้านค้าที่เขาจำหน่ายอาหารเจแบบปรุงสุกนะครับก็ได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าราคาในอย่างที่พี่บุ๊กรายงานคุณผู้ชมไปว่าพืชผักตามท้องตลาดเองเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับที่ถนนสายบุญของศูนย์งอกงามของจังหวัดลพบุรีนะครับด้านหลังสวนหนุมานวงเวียนศรีสุริโยไทย ซึ่งจุดนั้นเนี่ยเป็นศูนย์รวมอาหารเจที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดลพบุรีเลยนะครับทางกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์และผู้ประกอบการร้านอาหารเจเขาก็เข้าร่วมรายการทำดีด้วยหัวใจ ตามโครงการร้านอาหารสะอาดใจอิ่มบุญในเทศกาลกินเจครั้งที่ 27 ประจำปี 2567 นี้ครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยเขามีคอนเซปต์ด้วยนะครับที่ว่ากินเจแบบไม่จำเจ โดยเมนูอาหารที่พิเศษในปีนี้เนี่ยก็มีหลากหลายเมนูที่เป็นอาหารเจอารมณ์ดีนะครับเขาบอกว่ามีต้มแซ่บเจนะครับมีผัดหมี่เจ ผัดหนวดมังกร หรือว่าผัดถั่วงอกเจนะครับคั่วกลิ้งหน่อไม้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเมนูอาหารต่างๆ ที่นำสมุนไพรไปปรุงใส่เข้าไปอีกกว่า 10 ชนิดเลยครับซึ่งมีสรรพคุณในการช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ ให้แก่ผู้บริโภค โดยศูนย์จำหน่ายอาหารเจแห่งนี้เนี่ยเปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะครับ เปิดยาวไปจนถึง 1 ทุ่มของทุกๆวันในช่วงเทศกาลกินเจครับ ทางด้านของท่านผู้ว่าลพบุรีนะครับนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีก็เดินทางไปเป็นประธานเปิดเทศกาลกินเจแบบไม่จำเจ พร้อมกับแจกถั่วงอกออร์แกนิกนะครับแบบตัดรากให้กับผู้ที่ไปเลือกซื้ออาหารเจด้วย ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียว เมนูอาหารเจที่เขาขายกันที่ลพบุรีเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ราคาราวๆสักประมาณ 30-50 บาททำให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคเป็นอย่างมาก ซึ่งท่านผู้ว่าลพบุรีเองท่านก็บอกนะครับบอกว่าเทศกาลกินเจแบบไม่จำเจของที่นี่เนี่ยได้จัดมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 27 แล้ว ส่วนพืชผักที่นำมาปรุงอาหารเนี่ยนะครับก็จะมีเครือข่ายของกลุ่มเกษตรกรปลูกผักปลอดสารพิษที่ได้มาตรฐาน GAP แล้วก็อาหารมาตรฐาน Q นะครับก็คือ Q Restaurant ซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหาร ซึ่งเทศกาลนี้นอกจากจะได้อิ่มบุญกันแล้ว ในส่วนของเกษตรกรเองเขาก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ด้วยครับ